สนามครับ สองทีมพร้อม เริ่มศูนย์ศูนย์
ฝั่งทางนู้นนะครับพี่เรวัตผาชมพูนะครับอดีตทีมชาติไทยคู่กับน้องเก่งมะขาม ทีมชาติไทยเทคบอลไทยแลนด์นะครับ
เสียอาร์มเอได้แต้ม
ฝั่งทางนี้นะครับ เจ้าอูทบครับคู่กับ แจ็คนะครับ แจ็คทบ มาดูเสิร์ฟเจ้าอูทบครับ
พร้อมครับ ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์ต่อหนึ่งอูทบเสิร์ฟยอดไปว่าไงน้องเก่งลากเล่นเองปักเข้าให้โอ้โห โอ้โหนะครับสุดยอดจริงๆครับน้องเก่งครับ
เสียอาร์มเอได้แต้ม
โอ้โหนะครับลูกนี้ครับสองศูนย์ต่อสองนะครับ มาดูวงเสิร์ฟ
ศูนย์สอง
เจ้าแจ็คทบ เสิร์ฟโอ้โหไม่ข้ามครับลูกนี้
เสียอาร์มเอได้แต้ม
สามต่อศูนย์นะครับ มาดูวงเสิร์ฟนี่แหละครับที่เป็นปัญหาครับวงเสิร์ฟพี่เรวัตเนี่ยครับผม ปั่นนะครับ
สามศูนย์
ลูกเสิร์ฟดีมากครับ ปั่นไปทางไหนโอ้โหตัดเข้ากลางครับอูทบลากได้เองปักเข้าให้ครับอูทบโอ้โห
ปบบวยได้แต้ม
สุดยอดเหมือนกันนะครับ สามต่อหนึ่งครับ
สามหนึ่ง
สามต่อหนึ่งโอ้โหลูกนี้ครับน้องเก่งครับ
จุดดี
เสิร์ฟเอสเลยครับ
เสียอาร์มได้แต้ม
เป็นแต้มเลยครับลูกนี้ สี่ต่อหนึ่งแล้วครับ
สี่หนึ่ง
ปักเข้ามาอูทอบอลากที่นิดนึงลากเล่นเอง โอ้โหติดเกี่ยวโอ้โหลูกนี้ครับ
ออก ปบป่วยแปดแปดได้แต้ม
อูทอบอลากเล่นเองครับ เกือบติดเกี่ยวน้องเก่งมะขามครับ ด้วยความแรงของลูกครับ โอ้โหหอจกปป่วยแปดแปดครับฝั่งทางนี้นะครับสีเสื้อนะครับ ฝั่งทางนู้นนะครับ
สอง สี่
เสียอาร์มนะครับส่งเข้าประกวดครับ
เสียอาร์มเอได้แต้ม
เสียอาร์มเอครับฝั่งทางนู้นนะครับ อย่างเก่งและพี่เรวัตครับ
สองห้า
สองต่อห้าเสิร์ฟไปว่าไงโอ้โหบินนิดนึงเก่งมากขามโอ้โหติด
บล็อกดี
ติดบล็อกเจ้าอูทอบอครับ
ปบป่วยแปดแปดได้แต้ม
โอ้มาแล้วครับยังไล่เบียดไล่กี้กันครับคู่นี้นะครับ ตะกร้อดับเบิลโอเพ่นครับ
พร้อมครับ สามห้า
สามต่อห้าโอ้ทอบอสเสือไปโอ้โหพี่เรวัตยกขึ้นไป เก่งมะขามโอ้โห สุดยอดครับลูกนี้
เสียอาร์เอได้แต้ม
เตะหนักเตะแรงครับน้องเก่งมะขาม มาดูวงเสิร์ฟน้องเก่งมะขามครับ
หก สาม
หกต่อสาม ว่าไง โอ้ไม่ข้ามครับลูกนี้ น้องเก่งครับ เอาละครับหกต่อสี่นะครับ มาแล้วครับเรื่อยๆเรียงๆครับต้องมาดูวงเสิร์ฟให้คำตอบจากพี่เรวัตครับ พี่เรวัตลูกเสิร์ฟนี่ทำลายล้างครับ ลูกปั่นพิฆาต
หก สี่
หกต่อสี่ว่าไงพี่เรวัตเสิร์ฟมาเอาแล้วอูทอบอโยกเข้าไป ปักเข้าให้โอ้ ลูกนี้ครับ
ตกโแปดแปดได้แต้ม
ถือว่าหยอดได้ดีครับน้องเก่ง ก็เกือบบล็อกได้นะครับเมื่อกี้นะครับ เอาแล้วครับ อะไรไม่ได้ครับ อะไรของเจ้าปะ อะไรของเจ้าปะ แท็กไปหาข่อย
หกเท่า ขออภัยครับ หก ห้า
หกต่อห้า ปาเข้าให้โอ้โห
ตกโแปดแปดได้แต้ม
พอปุ๋ยแปดแปดได้แต้มครับ
หกเท่า
เจ็ดเท่า เสิร์ฟไปว่าไงครับพี่เลวัตผาดชมโพยกเข้ามาน้องเก่งมะขามโอ้โห ไม่ได้รับแล้วครับลูกนี้
เสียอาร์เอได้แต้ม
เตะท่วมไปเลยครับเก่งมะขาม
พร้อมครับ หกเจ็ด
หกต่อเจ็ด องเสิร์ฟโอ้ทอบอเสิร์ฟไปโอ้โหพี่เลวัตโยกเข้ามาเก่ง โอ้โหลูกนี้ครับ
และติดแขน
โอ้นะครับ
เสียอาร์เอได้แต้ม
เตะดีจริงๆครับน้องเก่งลูกนี้ท่วมนะครับ
หก แปด
หกต่อแปดเสิร์ฟไปว่าไงครับเจ้าเก่งมาขามลากเตะ เอาว่าไงติดเกี่ยว ดาบสองโอ้โห ติดเกี่ยวอีกแล้วโอ้ทอบอโอ้ โอ้
เสียอาร์เอได้แต้ม้
โอ เกี่ยวสองช็อตครับโอ้โหเกี่ยวน้องเก่งเฉยครับ ครับผมโอ้ ไม่อยากจะเชื่อครับว่าลูกนี้นี่จะไม่ได้แต้มครับ โอ้เลยครับ ถือว่าสุดยอดจริงๆครับแต้มนี้ โอ้ต้องขอพักดื่มน้ำเลยครับ
เก้าหก
เสิร์ฟมาว่าไงครับเอา โอ้ทอบอโอ้บล็อกออกครับลูกนี้โอ
หกร้อยแปดแปดได้แต้ม
้ ถือว่าตาม ทุ่มเทครับ เจ้าอู่ทอบอครับ
เก้า เจ็ด
เก้าต่อเจ็ด เก่งมะขามเสิร์ฟมาโอ้โหยกว่าไงยกเข้าไป พับโอ้โห เก่งมะขามครับลูกนี้ครับใครจะไปรับแหละครับบล็อกทันไม่ทันครับลูกนี้บอกเลยว่าไม่ทันครับ โอ้ เตะหนักจริงๆครับโอ้โห ฟิตจริงๆครับน้องเก่งครับ
สิบเจ็ด
แอร์ร่างข้ามฟรีเบอร์หนึ่งประเทศไทยนะครับน้องเก่งมะขามครับ ปัจจุบันทีมชาติเทคบอลไทยแลนด์โอ้โหโอ้โหครับ
หกร้อยแปดแปดได้แต้ม
ทอบอ เตะท่วมเหมือนกันครับ
แปดสิบ
แปดต่อสิบเสิร์ฟไปว่าไงโอ้โหพี่เรวัตแน่นจริงๆครับโยกเข้ามาเก่งโอ้โอ้โหตามเกี่ยวว่าไงปาเข้าให้โอ้โห เรวัตผัดชมพู
เสียอาเมได้แต้ม
โอ้โห โชว์ของแล้วครับลูกนี้โอ้โหนะครับ น้องเก่งเตะไม่ให้ลง พี่เรวัต ยกขาขยับ ป๊อกข้ามบล็อกเรียบร้อยครับลูกนี้โอ้เป็นแต้มที่สวยงามมากครับ
หยุดครับ พร้อม แปดสิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ด อูทอบอเสิร์ฟไปเก่งโอ้เปิดปิ้นโอ้โอ้ โอ้โหลูกนี้ครับ
หกร้อยแปดแปดได้แต้ม
น้องเก่งปิ้นครับเอาแล้วครับเป็นแต้มนะครับ มันปลาซื้อคนถือสมบูรณ์ก็เลยอูก็เลยแจก แจกให้อูเนี่ย
พร้อมครับ เก้าสิบเอ็ด
ยกเข้ามาเก่งมะขามโอ้โห เตะโหดจริงๆครับ เอาแล้วครับ ยิ่งเบียดเข้ามายิ่งโอ้โหคู่ขี้ครับ แต่ละคู่ครับ
หยุดครับตะกร้อแตกนะครับ
โอ้โหเตะจนตะกร้อแตกครับโอ้โห ตะกร้อแตกเลยครับ โอ้ปาดโอ้
เอาประกาศหา คุณประเทืองนะครับ
โหตะกร้อแตกครับต้องเป็นตะกร้อครับ
เอาประนอมประเทืองนะครับช่วยหาตะกร้อให้หน่อยครับ สิบสอง เก้า
สิบสองต่อเก้าครับ มาดูเสิร์ฟน้องเก่งครับ น้องเก่งมะขามเตะตะกร้อแตกครับเมื่อกี้ ครับคู่นี้ อ้าวโอ้โหเจ้าอูเปิดพลาดครับ
เสียอาร์เอได้แต้มหยุดครับทีมปอกโค้ดแปดแปดเวลานอก
โอ้โห เราต้องพักเลยครับตอนนี้ครับ โอ้โหคู่นี้นะครับต้องบอกว่ามันครับ
พร้อม
มันมาก
สิบสามเก้า
สิบสามต่อเก้าครับเจ้าแฮกบางใหญ่เป็นกรรมการนะครับเอาละครับอูทอบอโอ้ไม่ข้ามครับลูกนี้ โอ้โห สิบสี่ต่อเก้าครับ สิบสี่นะครับตอนนี้ครับ เกมไม่เกมนะครับ ให้คำตอบจาก อูทอบอและเจ้าแก๊ก
อีกแต้มเดียวเกม
ทอบอ แต้มเดียวเกม
สิบสี่เก้า
สิบสี่ต่อเก้าตะกร้อแตกอีกไหมตรงนี้ เก่งมะขามเธอมาแจ็คว่าไงโยกเข้าไปเจ้าอูทอบอลูกนี้ลูกเอ้า
สิบห้าเก้าเกมนักกีฬาเส้นหลังครับเปลี่ยนแดน
แม็ก แม็กเลยครับช่วงนี้ครับ เจ้าอูครับ เซตแรกครับอ่าอย่าง อดีตทีมชาติไทยพี่เรวัตนะครับหัดชมพูนะครับและน้องเก่งนะครับทีมชาติไทยเทคบอลไทยแลนด์นะครับ ชนะอ่าเจ้าอูทอบอและเจ้าแจ็คทอบอไปนะครับ เซตแรกครับต้องรอชมเซตสองครับ เอาแล้วครับเซตสองเริ่มแล้วครับ มาดูวงเสิร์ฟพี่เรวัตผัดชมพู โอ้ยไปปั่นลูกนี้โชว์ขวางเยอะยกเข้าไปอูทอบออ้าวเป็นแต้มหรือเปล่าฟรีบอลเก่งโอ้ ลูกนี้ ฟิตจริงๆครับน้องเก่งมะขามครับ ยกหัวเสานี่เตะง่ายจริงๆครับน้องเก่ง เอาแล้วครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับ ถ้า แปลมาง่ายๆคือไม่รอดแล้วครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับมาดูวงเสิร์ฟน้องเก่งมะขามเติบไปโอ้ เจ้าอูลากมาปักเขาให้หลังขอดโอ้โห สองต่อศูนย์แล้วครับตอนนี้ครับ มาดูวงเสิร์ฟที่เรวัตพัดชมพู อดีตทีมชาติไทย สองต่อศูนย์ลูกเสิร์ฟพิฆาตปันโอ้อีกแล้วครับท่านยกมาโอ้ยังได้ อูทอบอโอ้โห อูทอบอครับ เตะท่วมนะครับลูกนี้ หนึ่งต่อสองครับ โยกเข้าไปเก่งมะขามโอ้ โห เอาแล้วครับ หนึ่งต่อสามครับตอนนี้ครับ หนึ่งต่อสาม อูทอบอโอ้ไม่ข้ามครับลูกนี้ หนึ่งต่อสี่ครับ วงเสิร์ฟเจ้าแจ็คโอ้โหไม่ข้ามอีกแล้วครับแจกแต้มเลยครับลูกเสิร์ฟครับ ห้าต่อหนึ่งครับสกอร์ตอนนี้ครับ
ลบลบ
โอ้โหครับกรรมการต้องใช้ไมค์นะครับเพราะว่าเสียง ห้าต่อหนึ่งครับสกอร์อยู่ตอนนี้มาดูวงเสิร์ฟน้องเก่งครับ น้องเก่งมะขามสบายโอ้โหลูกออกครับลูกนี้นะครับ เก่งนี่ก็จะตัด หน้าซ้ายของ พี่แจ็คครับ นะครับ ห้าต่อสอง โอ้โอ้ไม่ข้ามอีกแล้วครับพี่เรวัต
ฮัลโหลสองสามสี่เทป เทปวัน ลงเลย ไม่ดูแล้วครับ พร้อมครับ ห้า สาม
ห้าต่อสาม เอาแล้วครับเจ้าอูเปิด แจ็คยกอูทอบอติดเกี่ยวเป็นแต้มหรือเปล่า ตับไปโอ้
ลูกออก
ลูกนี้ครับ โอ
โป๊ยแปดแปดได้แต้ม
้ พี่เรวัตครับ โอ้นิดเดียวครับลูกนี้ โอ้ตามมาเลยครับ
พร้อมครับ สี่ห้า
สี่ต่อห้า โอ้โหครับอูทอบอนิดเดียวครับ
เสียอามได้แต้ม
เสียอามได้แต้มครับ สีเสื้อเสียอามครับ อีเลเลวัตผาดชมพูคู่กับน้องเก่งนะครับอดีต
สี่
อดีตทีมชาติไทยคู่กับทีมชาติไทยครับ
หก
สี่ต่อหกโอ้โหลูกออกครับ
เสียอามได้แต้ม สี่เจ็ด
สี่ต่อเจ็ด เสิร์ฟมาเก่งเปิด พี่เรวัตยกเก่งมะขาม
เสียอามได้แต้ม
โอ้สุดยอดจริงๆครับ
พร้อมครับ แปดสี่
แปดต่อสี่พี่เรวัตผาดชมพูเสิร์ฟไปเอ้ายก เก่งมะขามโอ้โห ลูกนี้
เสียอามได้แต้ม
โอ้ เตะสวนเลยครับลูกนี้ครับ ลงโทษเลยครับลูกนี้
เก้าสี่
เก้าต่อสี่เก่งหน่อยมะขามโอ้โหลูกเสิร์ฟครับ
เสียอามได้แต้ม
โอ้โหทำงานดีจริงๆครับ โอ้ทั้งพี่เรวัตและก็น้องเก่งครับ โอ้ลูกเสิร์ฟครับ มาดูลูกเสิร์ฟพี่เรวัตครับนี่แหละครับ ปั่นที่เป็นปัญหาครับ
พร้อมครับ
ส่งผลให้กับทุกทีมต้องตกรอบไปครับ
สิบ สี่
ปึ๊ดเข้าไปโอ้ยนิดเดียวครับ
ปอโป๊ยแปดแปดได้แต้ม
โอ้โห โอ้
พร้อมครับ
โอ้
ห้าสิบ
ต่อสิบครับโอ้พี่เรวัตตั้งทัน เก่งโอ้ซันแบ็ก
ขอบโค้ชแปดแปดได้แต้ม้
โอ โอ้
ผมครับ หก สิบ
หกต่อสิบ เก่งลากเล่นเองซันแบ็กนรกไหมครับโอ้โหน้องเก่งครับ
เสียอาร์มได้แต้ม
ยิงหน้าซ้ายเลยครับซันแบ็กครับ ซันแบ็กมาแล้วนะครับน้องเก่ง โอ้โหนะครับ
หก สิบเอ็ด
หกต่อสิบเอ็ดอูทอบอตัดไม่ใช่อูทอโอ้น้องเก่ง ไม่ใช่อูทอบอครับต้องแย่งเสิร์ฟมาโอ้โหน้องเก่งจังหวะสองเลยครับ
เสียอาร์มได้แต้ม ผมครับ สิบสองหก
สิบสองต่อหก ปักเขาให้กับน้องเก่งเอาแล้วครับเจ้าแจ็คยกอูทอบอปักเขาให้โอ้โห
ปอโป๊แปดแปดได้แต้ม
โอ้โหสุดยอดครับ เอาแล้วครับ
สิบสองเจ็ด
สิบสองต่อเจ็ดพีเลวัต โอ้โหนี่แหละครับปั่นโอ้นั่นแหละครับเห็นไหมนะครับโอ้โหลูกเสิร์ฟครับ
เสียอาร์เอได้แต้ม
เสิร์ฟที่เป็นปัญหาเลยครับ ทำให้เปิดจังหวะแรกเนี่ยเปิดยากครับเปิดไม่ได้เลยครับ โอ้โหพี่เลวัต เก๋าจริงๆครับลูกเสิร์ฟ
สิบสามเจ็ด
สิบสามต่อเจ็ดครับน้องเก่งมะขามลูกเสิร์ฟ ทำงานอีกไหมโอ้โห ทำงานดีจริงๆครับทั้งพี่เรวัตและน้องเก่งครับลูกเสิร์ฟครับ
เสียอาร์เอได้แต้ม
โอ้สิบสี่แล้วครับขึ้นแท่นแล้วครับ แต้มเดียวเกมครับ เจ๋งมะขามครับ
อีกแต้มในเกม
แต้มเดียวเกมครับ
เจ็ดสิบสี่
เจ็ดต่อสิบสี่อูทอบอโอ้เสิร์ฟออกเลยครับ
ลูกออกเกมนักกีฬาเส้นหลักครับสรุปผลการแข่งขันทีมปอโป๊แปดแปดชนะ
โอ้โห เจ้าอูทอบอแล้วเจ้าแจ็คทอบอนะครับแพ้
สองต่อศูนย์เซตนักกีฬา
น้องเก่งทีมชาติไทยนะครับผมนะพี่เรวัตอดีตทีมชาติไทยไปนะครับสองเซตรวดครับต้องรอชมแมตช์ต่อไปครับ
สมัครเลยครับ